สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้มาพ้อกับ สาวมินตารักต่างวัยกับสำริดรักต่างวัย
สวัสดีครับ
สำริดรักต่างวัยพาแว่นอีกแล้ว
แว่นอีกแล้วยามมื้อแลง
แม่นใส่เสื้อแขนยาวตัวเก่า
<laughs>
<laughs> บ่มีเงินซื้อต้องใส่ตัวเก่านี่แหละ <laughs> เงินน้อยโพดซื้อบ่ได้เนาะ <laughs> ซื้อได้แต่แนวกิน
ซื้อได้แต่แนวกินมื้อนี้ <laughs> ข้างหนองสำโรงนะครับพู้นแดดร่มลมตกแล้ว
แม่น มื้อนี้ ฟ้าบดยามแลงเนาะ ฟ้าบดยามแลง
ยามมื้อเช้าแดดร้อน
แม่นยามมื้อเช้าแดดร้อนร้อนพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ หนองสำโรงนะคะ
อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับ
<laughs>
มาคือยังมาแต่หม่องเก่าแท้ว่าซั่นอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้
แม่นอย่าฟ้าวเบื่อกันเทื่อเนาะ
อ เอา
มื้อนี้ อีกมื้อต่อไปก็บ่มีเวลาสิมาขี่รถเลาะเล่นแล้วพี่น้อง
<laughs> มื้ออื่นจากมื้ออื่นเนาะ
แม่นจากมื้ออื่นเริ่มต้นไปเนาะ
ก็สิได้ว่างไปหลายมื้ออยู่ว่างการขี่รถ
แม่น เผลอๆมื้อนี้เลาะเบิ่งหนองสำโรงก็คือเป็นมื้อคลิปสุดท้ายมื้อนี้ <laughs>
ก็คือเราจะ โอ้ว่าสิไปทางพุ่นมันเป็นตาไปบ่ในกะเกาะกลางน้ำ บ่เคยไปเดะ
จั่งหวาบ่เคยไปจักเทื่อลองไปเบิ่งบ่
ลองไปเบิ่งกันนะในเกาะกลางน้ำเดี๋ยวๆเบิ่งเพิ่นตามหลังมา
กลับรถ เราลองเข้าไปเบิ่งกลางน้ำพู้นพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งทางหน้าเนาะ
เบิ่งทางหน้า
อยู่กลางน้ำเนาะมีคนมา หาปูหาปลาเนาะ พู้นเบิ่งทางหน้าก็บักหลายๆพู้นๆๆๆๆลงนี่เลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาจังหวะลงก่อน
ลงได้บ่
ได้
ตึงตึง
ตึง
ตึง
ตึงตึง
ตึง ตึง โอ้ไปทางใดทางนี้
ไปทางนี้ เบิ่ง
ยาม ยามแลงๆมาเขาเจ้า มาหา ปลาเนาะ
แม่นเขาเจ้าเอารถยนต์เข้ามาอยู่เด้
เนี่ย รถยนต์จอดไว้นี่คันหนึ่งสีดำ
มาหาปลาหรือมานั่นบ่
มากินข้าว <laughs>
พู้นผมสิพามินตาไปอยู่พู้นหม้องกองสูงๆมันสิไปได้บ่
กองสูงๆหั้นว่ะ มันไปได้บ่ล่ะ
<laughs> แล้วครั้งแรกที่เขามานี่
อ๋อ แต่ว่าแต่ละเทื่อเราขี่รถมานี่เราบ่เคยเข้าจักเทื่ออ้าวมันข้ามบ่ได้นี่
อุ้ย
<laughs>
ข้ามไปบ่ได้
หัวสะพานขาด
อ๋อไปไม่ได้ไปไม่ได้
แม่นมันก็ได้อยู่จุดนี้เออหม้อนี่นะอ้าวมันมีขี้ควายขี้งัว <laughs>
มีขี้วัวขี้ควายก็ธรรมชาติเด้โอ้ คันมันไปได้พู้นเอาไปกองพู้นเนาะ
แม่นคักๆแหละ
เดี๋ยวไปทางบนมึงก่อน
ไปทางใด อะ กลับไปทางใดบัดนี้
โอ้ยหม่องนี้เท่เด้
เบิ่งน้องงาม เออ อยู่ทางใต้ก็มี
โอ้นี่คักๆๆขี้ควายก็สร้างมันธรรมชาติตั้งแต่โตมันเฮายังกินเนาะ
ขี้ควายก็ช่างมันเถาะ
โอ้ยคักพี่น้อง
โอ้โฮพี่น้อง
จอด
มากินหยังอยู่นี่
พูนๆๆๆ
เบิ่งดูซื้อได้หยัง
โอ้ยหม่องคักเลย อันนี้เฮามาตั้งแต่อันตลาดนัด
ตลาดนัดบ่
เบิ่งดูพี่น้อง
ได้มาหยังกินมักพริกดิบก็มีเนาะ
อันนี้ เด้อ เดี๋ยวมันสิหลุด
มันสิหลุดบ่ได้กิน
อันนี้อันขนมหยังเขาเอิ้นอิหยังบุนี่
ขนมหยัง
แซนด์วิช
บ่รู้แหละ
แซนด์วิชใส่ทั้ง ใส่ ปูอัด ตัวนี้เป็นไส้กรอกไส้กรอกข้าว ผู้ละไม้อันนี้ผู้ละอัน
ระวังตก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 
เดี๋ยวหอยก่อนหอยก่อน
หอยก่อน
นี่ สองอย่างแล้ว
มักพริกดิบเจ้าก็สิกินวะ
อันนี้มักพริกดิบเพิ่นว่าแบ่งครึ่งกันกิน อันนี้ข้าวโพด
ข้าวโพด
นี่เป็นข้าวโพด
อันนั้นเดมายัง
ตัวนี้เป็น ไข่
ไข่หยัง
อันนี้เป็นไข่
พ่อใหญ่สำริดมากมาก
ไข่โต20 บาท เบิ่งอันนี้ก่อนมันมีบักพริกบ่
บ่มีก็เอาอันนี้กินเลย
เอา
มีบ่
โอ้มี
บ่มี
อันนี้
มีอยู่บ่
มีผักมีบักพริกสด
อ๋อ
ฮะ
แต่
ตำนี่ละเฮา
เจ้าเดสดอยู่บ่
โอ้ย เกือบสดพุ่นแล้ว
ไป
<laughs> มาพี่เอามาพี่เท่ๆเลย
เอามักพริกถุงนี้บ่เอาไปกินนำบ่
เอาถือแม่ถือมานำตัวน่ะ มาพี่น้องมาพามินตามากินข้าว
เอาบ่แม่นอันกองมาหยังนี่
ฮะ
คือดำๆนี่นี่
อันนี้เป็นอันจอกเป็นแหน
บ่
เป็นผักอีโจกเห็นไหม
คิดว่าอันขี้งัวว่าซั่นดอก
บ่แม่นบ่แม่น ปุ้ยคือเท่แท้ว่ามื้อนี้ไหม
แต่ว่าเสียดายเราบ่มีสาดเนาะ
บ่มีสัตว์
เออ
โอ้โห
โอ้ มื้อหน้าเรา
กลางบึงหนองอันสำโรงเลยนี่
หาเบ็ดมาตึกปลา <laughs> เบิ่งแนวปูพ่อใหญ่สำริดเบิ่งแม่พี่น้อง
แนวว่างอาหารเฮาสิยืนกินนี่ล่ะแต่ว่าอันนี้ว่างไว้นี่
วางไว้บ่
จะกินของข้าวก่อนค่อยสิกินของ อัน โอ้ยข่อยสินั่งอยู่นี่ดอกมิน เบิ่งพี่น้องของอยู่ของกินเฮามื้อนี้ <laughs> เบิ่งมินตาย้านอัน บักพริกบ่พอเอาบักพริกมากินพร้อม
แม่นแล้ว อันนี้ก็แบ่งครึ่ง เราแบ่งครึ่งกินอันนี้
<laughs> เบิ่งป๊าดโอ้ผักอีโจกคันมันเฮามาเอาไปให้หอยเฮาเนี่ย
เออ หอยเราก็กำลังอันนั้นเดะเนาะ
เนาะ มาเอาเจียวมาเอานี่ล่ะ
ลืมแล้วเดะ
มันไอ้พุ่นน่ะพุ่นมอง งามๆเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อืม
น้ำสะอาดมากๆเลย
กินอิ่มแล้วก็อาบน้ำบ่
โอ้ยบ่ นี่มันเป็นเกาะกลางตอนแรกว่าสิพากันผมว่าสิพามินตาขึ้นไปเกาะกลาง
<laughs>
แต่ว่ามันไปบ่ได้คือหม่องนี้มันนั่นเพิ่นเป่ง
มันเป่งน้ำ
มันเป่งน้ำ
แต่ถ้าคันสิข้ามก็ย่างข้ามได้อยู่
ย่างข้ามได้
แม่น
เพิ่นมาหาอยู่หากินก็มาได้
แม่น
โอ้เท่ๆมาครับมากินนี่เราชมบรรยากาศไปนำ มาครับ
มาพี่น้องก่อนอื่นกินมาอย่างอีกกินอันใดก่อน
มากิน แนวข้าวกันกินของข้าว
ของคาวบ่
ของข้าวที่กินกับบักพริกนี่แล้ว
นี่ ของคาวนี่
ไข่กับอันนี้ไข่กับไส้กรอก กินทั้งไข่ทั้งไส้กรอกนี่ล่ะ เอาให้เจ้าเลือก
ต้องเลือก
ก่อนเอา
ถ้าตัวบ่
เจ้าเปลี่ยนบ่นี่อันนี้มันดำกว่า
ข้อยบ่เอาบ่มักแนวดำ
บ่ มักแนวดำ นี่บักพริกเพิ่นก็มี อันมี
อันนี้น้ำแจ่ว
น้ำแจ่วมันนำ
บ่จ้ำดอกบ่มัก กินบัก
บ่จำเลย
กินบักพริกถุงนี้มันแซ่บกว่าน้ำแจ่ว
<laughs>
บ่ต้องล้างดอกเอามือถูๆ
ข้าวแลง กินถือว่ากินข้าวแลงเนาะครับ
แซ่บกว่า
แซ่บอยู่10 บาท อันบักใหญ่ พามินตาไป ย่าง ตลาดนัด <coughs> ตลาดนัดบ้านหมูม่อน
น้ำพริกถุง10 บาทได้บักหลาย
เท่า
เออ20 บาท
9 บาทลุงบักใหญ่เลย
20 บาทได้บักหลายอยู่บ้านบ่อน้ำน่ะน้อยหน่อย เพิ่นน่าจะปลูกเองก็บ่รู้เนาะ
ได้หลาย
คันปลูกเองได้หลาย
ครั้งหนึงอะเพิ่นก็สิเอากำไรหน่อย ถ้าไปซื้อมาจากเมืองทอง บรรยากาศครับ มันถ่าย MV นี่ก็งามนี่เนี่ย
งาม
ช่วงตะเวนกำลังจะตกดินเนาะ
งาม งามมาแล้ว น้ำใสๆเนาะ
นั่น บ่มีหญ้าจักเส้นเลย
บ่มีหญ้า
เหมือนกับน้ำทะเลเลยเนาะ
เออแถวนี้บ่มีอันผักอีโจกอันนั้นมันคืออันบ่อนแถวๆนั้นเนาะ
ทั้งผลผักอีโจกหลาย
แม่น
แต่ว่ามันมีแต่ยกแก่นี่สองหมังนี่เห็นอยู่สองหมัง
นั่นแหละ
อันนี้ที่เพิ่นมาเก็บขึ้น มันมาเก็บขึ้น เรียบร้อย เอามาพริกเข้ากันนะ <laughs> มาพริกเรียน ถุงใหญ่ๆมึงดู บรรยากาศดีครับขนาดเย็น
เพิ่นจะใส่เสื้อแขนยาว
ตอนนี้ยังบ่ฮอด5 โมงแลงเด้ ตอนนี้4 โมงกว่า 4:50 น.
บ่ ข้อยว่าฮอด5 โมงแล้วบ่เดะบ่แม่นเถอะเนาะ
บ่ มันฟ้ามันบด อากาศดี เหมือนกับว่ามันจะเป็นหน้าหนาวเนาะ
อืม
เมื่อวานเขาขี่รถเนี่ยหนาวกว่านี้
เย็นเย็นกว่านี้อีก
จะมากินไข่มันเนี่ย เจ้ากินน้ำปะ
กินของคาวบ่
กินของข้าวก่อน
<laughs>
กินของข้าวแล้วค่อยจะมากินเป็นแซนด์วิช ปูอัด แซนด์วิชปูอัดแล้วก็ค่อยจะมา ตบท้ายด้วย ข้าวโพด
ข้อยกินเบิ่ง ข้อยบ่มักขนหลาย
นี่อันกลางนี่พี่น้อง มินตาว่าบ่มักขนผมสิกินมันมีขนแต่ผมมักกันขนผมว่า
แต่ว่ามีขนน่ะแซ่บ
มันแสบ
อืมข้อยบ่มัก
กินแบบบ่มีถ้วย
แบบเท่ๆ อืม เบิ่งแล้วมีขนหมด
ตัวน้อยมันเนี่ย ขนกับขนพอเป็นอุ้ยไอ้ไห้นี่ล่ะ ขนบ่แข็งดอกขนอ่อนๆ กำลังแสบ
อันอีแม่บอกว่าอันบ่ต้องกินอันนี้นะว่าซั่น
ขนมันเนี่ย
อืม
แสบเด้
อืม น้ำจิ้มแซ่บบ่
น้ำจิ้มส้ม
คนหลาย คือตลาดนี่คนหลายกว่าเมื่อวานอยู่
<coughs> แล้วก็ไม่ค่าหลายกว่า
แม่น ฮะกิน
บ่ไหวแล้วบ่ <laughs> กินเหี้ยได้ละเนาะ บอกว่ามันแซ่บมันแซ่บก็บ่กล้ากิน คันได้กินแล้วนะเดี๋ยวสิติดใจ
มันยังติดใจ
ติดใจแล้วของบ่เคยกิน เอาแซนด์วิชบ่เนี่ย ข้าวแลง
กินของข้าว ปูอัดยังแซ่บหมูยองนั้นบ่ค่อยมัก
หมูหยองมันเป็นเส้นเนาะ
อืม มันเป็นเส้น
ปูอัดปูอัด ครับเนี่ย แซนด์วิชอันละ10 บาท
อร่อย
อันนี้10 บาทด้วยนะ
กินแซ่บแล้วก็จักหน่อยขี่รถกลับไปหาซื้ออีก <laughs>
<laughs> หิวมื้อแลงต้มมาม่า บ่มีคนมาใส่เบ็ดเนาะ
อืม บ่มี
มันน้ำมันใหญ่
แม่น
มันกว้างกว้างมาก ระบาดนี่คือ เอาสมมุติว่าคันนี้ใส่จากนี่ไปใส่ไปเรื่อยๆไปฮอดพูน เบ็ดจัก300หลังมันก็บ่พอเด้
บ่พอ
ระบาดนี่ซุ่มเพิ่นนักหาปลาเพิ่นสิมีเรือเพิ่นตัวคันบ่มีเรือก็มียาง บัดนี้ยางมันก็เอาตีนพายเรือพายน้ำไปดอกแดกดอกแดก โอ้ย จากนี่ไปฮอดพุ่นจะว่าชั่วโมงนึงมันฮอดบ่ล่ะ
อืม
บ่ฮอดเนาะ พุ่น
มันไกล
มอง เทศบาลนุ่งเด้อ ข้ามไปพุ่นมองพุ่นเทศบาล
เออ พี่น้องกินอิ่มแล้วจักหน่อยมินตาเล่าพ่อใหญ่สำริดร้องเพลงสู่ฟัง
<laughs>
<laughs>
มีข้าวโพดนำเด้ทางใน
แม่น สิเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาเปิดเพลงของเจ้าของให้พ่อใหญ่สำริดร้อง
ยังถ่าย MV บ่
แม่น
<laughs> โอ้ยขี้ร้ายโซขี้ร้ายก็ให้ข้อยซ่อมก่อนแหน่ ข้อยจื่อบ่ได้จักเม็ดข้อยขี้ปึก ปึกเพลงแหม อย่างอื่นน่ะใครอยู่แต่ว่าคันเรื่องเนื้อเพลงน่ะจำบ่ได้ จำได้แต่ทำนองมัน
เออเฮียมาแล้ว ดูดดูด นี่ดูดแม่มันสิเหี่ยแล้ว
มา10 บาท ซื้ออีกบ่ ฮะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ น่ะ แซ่บเลยเนาะ
อืม
เมื่อก่อนเฮาบ่เห็นเขาขายเนาะ
อืม
บ่มีเหรอ
บ่มี
อันนี้เดี๋ยวบ่กินบ่
โอ้โหเจ้าคอย เสียสละให้เจ้ากิน
เดี๋ยวบ่มักว่ะ
<laughs> เสียสละให้เลย ขอยบ่ยาก
อันนี้เดี๋ยว
อันนั้นกินอยู่ <laughs> มันมีสามอันผู้ใดสิได้กินสองเอา
มา
ฮะ <laughs> เจ้าไปได้กินสอง
<laughs> เอ้ยเก่งแถมแม่นแท้
แม่นแม่นเที่ยเดียวเลย
ฮะ เทื่อเดียวแล้วเนาะ
อ๋อ
เทื่อเดียวก็ได้เลยเนาะ
เที่ยเดียวกัน
ได้กินสองห่วงเลยเนาะ
ติด เที่ยเดียวก็ติด ขันขาดมันสิติดเนาะ
อืม ป้าอ่อนๆเถาะ
โอ้สุดยอด ปาดกระโพดงามงาม สามฝัก20 บาท พี่น้อง ผมสิเว้าสู่ฟังมาเนี่ย
เว้าไหม ถ้าฟังอยู่
อัน สามฝัก สามฝัก20 บาท
อืม
อัน ห้าฝักเท่าใด40บ่
อืม
ผู้ใดสิไปซื้อห้าฝัก40 บาท
อยู่บ้านเฮาก็เดี๋ยวได้สี่ฟักก่อน ได้สี่ฟักก่อน
สี่ฝัก20 บาท
เออ
สามฝัก20 บาท เรามีถุงหนึ่งห้าฝักห้าฝักนี่40 40หรือ50ก็
40
40 บาท คันซื้ออันนี้อันเต้าสองอันก็40 บาทคือกันได้หกฝัก
อืม
สมมติว่าสิไปต่อเนาะ ถุงละ20ขอสองถุง50ได้บ่ว่าซั่นเด้
<laughs>
บ่ได้หรอกเด้เนาะขาดทุน <laughs> เจ้าสิขายบ่สองถุง50ธรรมดามันต้อง40แม่นบ่
แม่น
สิซื้อ50บ่ขาย
สองถุง50ถุงละ40ถุงละ40บ่
นี่ถุงละ20น่ะ
อ๋อถุงละ20 สองถุง50
อืม อืม
ขายตัว
<laughs>
<laughs> บ่หวานเนาะ หวานบ่
จืดๆเพราะว่ามันก็กินแซ่บอยู่ มันหวานอยู่ในโตมัน
มันยังอ่อนเนาะ
แซ่บเหนียว
อืม ถ้ามีตัวดิบข้อยสิซื้ออันมาเฮ็ดให้เจ้ากินมา เป็นอันแหนบกันแหนบแหนบสาลี่นะ
อืม อยู่บ้านพี่นางข่อยเพิ่นขายเพิ่นปลูกไข่ตลอด
อยู่ไส อยู่ไส
บ้านงิ้ว
ไกลบ่
เลยบ้านนาแดงพุ่นแล้ว
โอ๊ย เออเทื่อหน้าเราได้ไปก่อนเนาะ
อันเฮาไปจั่งค่อยถามหา ยามนั้นล่ะเพิ่นสิต้มไปขายตลาดบ้านดุง
อืม มาถามเอาอันดิบอ่ะ
ตั้งแต่อ้ายข้อยอยู่แล้ว อัน เราสิมักใส่เหล้าโทไว้
อืม
เอาไว้แก่ให้หน้าสวนข้าวโพดล่ะ พากันไปแล้วอ้ายกับน้องโอ้ยเปิดเฟี้ยงออกมา ตัก <laughs> โอ้ยคัก
อันนี้บ่ต้องตีซั่วหรอกจั่งใดก็แบ่งกัน
คนอัน มีความยุติธรรมอยู่แล้ว
เนาะพี่น้องเนาะเอาหยอกกันซื่อๆดอกนี่
<laughs>
อือ บ่มีหยังเฮ็ด
เออถามนะ
ถามหยัง
ข่อยเป็นคนขี้สงสัยเจ้าอย่าฟ้าวรำคาญข่อยเด้อ
เออ ว่าจั่งใด
อันที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้นี่
อืม
อยู่บ้านเจ้าเอิ้นหยังอันที่นี่
อ๋ออันเอิ้นว่าจั่งใดน้อ ตีซั่ว
ตีซัว
เออเอิ้นคือกันบ่
<laughs>
บ่
อันบ้านมินตาเอิ้นว่าตีซัว
เออ
บ้านข่อยเอิ้นเป่ายิงสุก
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุก
ข้อยก็ลืมแล้ว
ยันยินเยาปะกะเป่ายิงฉุก
ข้อยก็ลืมแล้วบ่ เผลอๆก็เอิ้นอันเดียวกันก็บ่รู้
แต่ว่าตีชั่วเขาก็เอานี่แหละคืออยาก
ตีชั่วก็แม่นยิงฉุกยิงชั่วยิงชั่วอิหยังก็
ยิงชั่วเป่ายิงชั่วติ
เป่ายิงชั่วอืม
ยิงชั่วเป่าชั่วติ
เป่ายิงชั่วเป่าชั่วอิหยัง
เออนั่นล่ะข่อยอยากรู้มันก็สิได้ เรียนรู้ภาษากัน
เอาตัวใด
ข่อยมักอ่อน มักอ่อนแต่ว่าข่อยอยากให้เจ้ากินอ่อน
เอาอันใดก็เอา
เอาทางนี้เอาทางหน่อยกว่าดอกครับพี่น้อง อยากให้เมียได้กินแซ่บ <laughs> แม่นว่าอยากให้เมียได้กินหลาย แม่นบ่
อืม อืม
บรรยากาศจั่งซี้ลมวอยๆ คิดพ้อตั้งแต่ ไปอยู่นาเกี่ยวข้าว
ค่ะ
เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆเนาะ
อืม
หาบข้าวขึ้นลาน ตั้งคันบ่ทันได้ฟาดข้าวเดะ
อืม
พอดีหาบข้าวแล้วค่ำแล้ว ก็หอบเฟียง ไปข้างหนองจั่งซี้ล่ะนะครับไปห้วยอยู่นาผมมีห้วยเนาะ
อืม
ก็ไปจูดเฟืองวื้อวื้อวื้อกระโดดน้ำตามขึ้นมาถูสบู่ ผิงไฟพร้อมถูสบู่พร้อม ลงเที่ยที่สองขึ้นมาก็แล้วเลย <laughs> ตอนนั้นล่ะอาบน้ำ
<chuckles> แต่ว่าอันนี้น้ำเย็นบ่
เย็น
เราอาบน้ำบ่
ฮะ
เราอาบน้ำบ่
ว่ามาเล่นน้ำก็ยัง เล่นน้ำทะเลบ่
อืม
โอ้ยบ่กล้าเว้ย บ่กล้าบ่กล้า เพิ่นบ่พาอาบ เอานี่เพิ่นบ่อาบบ่พากันมาอาบ มันก็จะเป็นจั่งใดบุถ้าเรามาอาบ
เว้าหยอกซื่อๆดอกคันว่าอาบข้อยก็บ่อาบดอก
ถ้าใส่เบ็ดนี่แม่นอยู่
อืม
แต่ว่าก็บ่เห็นผู้ใดมา
อืม
มันพู้นอยู่แถวๆอั่น เทศบาล
อืม
เขาเจ้าจั่งค่อยมันอยู่ใกล้ถนนจอดรถปั๊บหั้น
อืม
แล้วก็ลงหา แถวนี้บ่มีผู้ใดมาหาเลยหรือมันแปลนแล้วปลามันบ่อยู่บ่ฮึ
จั่งหวะ
เขาเจ้าก็สิหานักหา
แต่อยู่ทางพู้นก็เห็นมีรถอยู่เนาะ
แม่นรถเขาเจ้าก็มา ควงเบ็ดแหม
อืม
เบ็ด เวื้อลงไปพุ่นก็นั่งเฝ้า
อืม
เป็นกีฬาตกเบ็ด ก็
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
คักนะครับพี่น้อง หน้าอาจจะย้อนแสงนิดนึงครับบ่เป็นหยังนั่นคือบรรยากาศ <laughs>
แม่น เราก็สิปิดคลิปอยู่นี่แหล้วเนาะ
แม่น ข้าวโพด <laughs>
แซ่บบ่ อิ่มแล้วเนาะ อิ่มบ่
อิ่ม
คันบ่อิ่มก็กินบักพริกถุงนี้ต่อ
บ่ อันนี้จะไปทิ้งถังขยะ เพราะว่า เอามาทิ้งที่คนผู้ใดก็บ่รู้จักความจะมาถิ่มบ่ได้นะครับ
<chuckles>
สุดยอด เทิงเว้าเทิงป่อง <laughs>
แม่น อะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศหนองน้ำเนาะ แล้วก็ได้แนวมากินพร้อม
ได้แนวมากินจากตลาดนัด
แม่นตลาดนัด
ได้แนว3 มื้อก็บ่เบิดบัดนี้
แม่น ถ้าเราสิซื้ออันอยู่ตลาดบ้านเรานั้นได้น้อยกว่านี้20
<laughs>
บาทนะ
อันนี้จะไปกินกับอันส้มผักอีกมื้ออื่นยังกินอยู่
ส้มผักเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียวก็บ่เป็นหยัง เราต้องเลยไปตลาดบ่เนี่ย ไปซื้อหมู ซื้อลูกหมูมาแกงผัก
แม่น
มาแกงผักกาดเก็บไว้แล้วนะครับ มื้อเมนูแกงลูกหมูคือเก่า
เก็บไว้ ถ้าว่าสมมุติ ถ้าว่าเฮาบ่แกง เฮาก็สิมาเฮ็ดคั้นส้มอีกคือเก่าก็ได้
คั้นส้มก็ได้
เนาะ เฮาเปลี่ยนเมนูอะเนาะ
แต่ว่าเห็นอยู่ตลาดนัด เห็นเขาเจ้าขายก้อย เป็นตาอยาก ตาอยาก
ข้อยว่า เอาจั่งซี้ ถ้าอันส้ม ผักกาดตัวนั้นนะ เฮาสิคั้นส้ม แล้วก็
เฮาก็เก็บเติมอีก
เฮาเก็บตื่มอีก แล้วก็เฮาลงคลิปนี้ เฮาอันจบคลิปนี้ เฮาไปซื้อปลาหั่น 60 บาท เห็นปลาตัวงาม
ๆ ปลางามอีหลี
เนาะ ไป เอ้า
โอเค ไปตลาด คือสิขึ้นไปตลาดนัด
แม่น
ไปซื้อปลานิลโลละ 60 บาท
แม่น
งามมาก
แม่น
โอเคครับ
มันถูกกว่า
อ่ะ ไปแล้ว เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สบายดี